พาไปวีรสุสาขาสัมมกรเพลส ตั้งอยู่ด้านหน้าสัมมกรเพลสพอดี เลี้ยวรถมาก็เจอเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ที่ร้านวีรสุมีสินค้าให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นและสกัดน้ำผักผลไม้ อุปกรณ์เบเกอรี่ เครื่องแก้วและจานชามทนแตกลูมินากจากฝรั่งเศสหม้อนึ่งไฟฟ้า 3 ชั้นสำหรับคนรักสุขภาพ อุปกรณ์เครื่องครัวก็มีให้เลือกหลากหลาย เครื่องอบวาฟเฟิลจากโฮมเมด มุมนี้คอกาแฟห้ามพลาดเด็ดขาด gadget งานครัวจากทูดอ อุปกรณ์ทำความสะอาดจากไลฟ์ไฮท์มีสินค้าให้เลือกมากมาย ครบจบที่เดียวอย่างนี้ อย่าลืมมาช็อปกันนะคะ